สวัสดีครับ ผมโบ๊ทนะครับ คือโบ๊ทจะมาแนะนำเรื่องของการเก็บถุงขนมโดยใช้อุปกรณ์นะครับ นี่ที่โบ๊ทถืออยู่นะครับวิธีการเก็บถุงขนมปังนี้ โบ๊ทจะมาบอกวิธีการ ว่าจะเก็บยังไง ยังไงก็เชิญชมได้เลยครับ
ส่วนอุปกรณ์นั้นมีดังนี้ครับ ขวดพลาสติกฝาเกลียว และก็มีคัตเตอร์นะครับ ส่วนวิธีการทำนั้นเชิญชมได้เลยนะครับ มาทำกันเลยดีกว่าครับ ทีนี้เราต้องเตรียมขวดพลาสติกที่มีฝาเกลียวนะครับ เตรียมคัตเตอร์ แล้วก็มาตัดตรง ที่โบ๊ทตัดอยู่ในขณะนี้นะครับ ตัดชึบชึบชึบไม่ต้องละเอียดอะไรมากนะครับ ในเมื่อเราตัดเสร็จแล้วก็ เตรียมเปิดฝาได้เลย ในเมื่อเรา เปิดฝาแล้ว แล้วก็เอาถุงขนมยัดได้เข้าใส่ขวดที่โบ๊ทตัดในเมื่อสักครู่นี้นะครับ ทีนี้ก็พลิกด้านถุงขนมปัง แล้วทีนี้ก็ปิดฝาหมุน ไปตามเข็มนาฬิกานะครับ ทีนี้เสร็จแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ถ้ายังไงก็ลองทำดูศึกษาเอาเองแล้วกันนะครับ ในที่นี้โบ๊ทขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ